ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ควรหลีกเลี่ยง หรือลดพฤติกรรมบางอย่าง เพื่อรักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิตให้แข็งแรง และมีความสุขในวัยเกษียณ นี่คือพฤติกรรมที่ไม่ควรทำ โดยสรุปจากข้อมูล สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงหลังอายุ หกสิบ ปี หนึ่ง การอยู่กับที่นานๆ หรือไม่มีการเคลื่อนไหว ทำไม มวลกล้ามเนื้อและกระดูกจะลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้เสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เบาหวาน โรคอ้วน โรคหัวใจและหลอดเลือด และการหกล้ม สิ่งที่ควรทำ ควรมีกิจกรรมทางกายภาพอย่างสม่ำเสมอ เช่น เดิน ยืดเหยียด หรือการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัย สอง การนอนดึกหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำไม ส่งผลให้ระบบต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติ เสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน ภูมิคุ้มกันลดลง และมะเร็ง สิ่งที่ควรทำ พยายามเข้านอนไม่ดึกเกินไป เช่น ก่อนเที่ยงคืน และรักษาระยะเวลาการนอนให้ได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงต่อคืน รวมถึงควรนอนในที่มืดสนิท สาม การสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์ ทำไม สารพิษจะส่งผลร้ายแรงต่อร่างกายที่เริ่มอ่อนแอลงตามวัย นำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ง่าย สี่ การปล่อยให้ตัวเองอยู่อย่างโดดเดี่ยว ทำไม การขาดปฏิสัมพันธ์ทางสังคมส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต และอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า สิ่งที่ควรทำ ควรรักษาสังคม ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น หรือเข้าร่วมกลุ่มชมรมต่างๆ เพื่อให้มีสังคมอยู่เสมอ ห้า การละเลยการดูแลสุขภาพช่องปาก ทำไม การละเลยทำให้เสี่ยงต่อโรคเหงือกอักเสบ และการสูญเสียฟัน ซึ่งส่งผลต่อการกินอาหารและคุณภาพชีวิต สิ่งที่ควรทำ แปรงฟันให้ถูกวิธี ใช้ไหมขัดฟัน และไปตรวจสุขภาพช่องปากอย่างสม่ำเสมอ หก การรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม ทำไม ระบบย่อยอาหารทำงานช้าลง การกินไขมันหรือน้ำตาลมากเกินไป เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและเบาหวาน สิ่งที่ควรทำ เลือกอาหารที่ย่อยง่าย มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เช่น ผัก ผลไม้ และธัญพืชเต็มเมล็ด เจ็ด การโต้เถียงหรือหงุดหงิดโดยไม่จำเป็น ทำไม การโต้เถียงที่ไร้สาระจะเพิ่มภาระทางจิตใจ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ควรเรียนรู้ที่จะสงบสติอารมณ์และปล่อยวาง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น และมีความสุขกับการใช้ชีวิตในวัยเกษียณ